สิ่งที่เอาจริงๆนะ พูดก็พูดนะ <laughs> เหมือนมาแบบว่าร่วมวงสนทนามามามาพูดก็พูด <laughs> คนเรานะมันมีอยู่อย่างหนึ่ง คือลงทุนเนี่ยก็ไม่เอา ก็บอกว่าเสียตังค์ พอไม่ลงทุนให้ลงแรงก็ไม่เอา ตกลงจะเอาอะไร กอดอกถาม <laughs> ตกลงจะเอาอะไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไหม <coughs> คอร์ส 5,990 พิเศษ 1,590 ฟรีบวกกำไร คือแบบ <laughs> ฟรีอ่ะ <laughs> คุ้มยิ่งกว่าคุ้มถ้า ลงมือทำ คือลงทุนแค่1,000 กว่าบาทนะ แล้วสิ่งที่มากกว่า1,000 กว่าบาท1,000 เดียวเนี่ยตุ๊กตาใช้แค่กินอาหารมื้อเดียวก็หมดโอเคป่ะ แต่ การลงทุนลงแรงเนี่ยเป็นอะไรที่มากกว่าเงิน นะเป็นอะไรที่มากกว่าเงิน คือคุณต้องให้มันจริงๆอ่ะ ติดต่อกันอย่างน้อยๆ90 วันอ่ะ ที่คุณจะต้องเสนอแนะตัวเองอ่ะ ที่คุณจะต้องจริงใจอ่ะ จริงใจ กับตัวเองอ่ะ <laughs> ใส่อารมณ์มากจริงใจอ่ะแม่เอ้ยจริงใจอ่ะ เพราะถ้าคุณไม่จริงใจ คุณไม่ทำ ก็จะมีคำถามวันนี้ไงแบบหัวข้อไลฟ์วันนี้ไง โดนต้อนจนจนมุมนึกออกไหม คือจริงใจกับตัวเองคือการลงมือทำค่ะพวกเรา ถ้าวันนี้เรารู้สึกชีวิตมันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันถึงเวลาแล้วอะค่ะที่เราจะต้อง จริงใจกับตัวเองอ่ะ มันเป็นการลงแรงอ่ะมันไม่ได้ลงเงิน เรื่องนี้ไม่ได้ลงเงินนะมันเป็นการลงแรงลงเวลาลงพละกำลังจิตใจนะไม่ใช่แรงกาย กำลังจิต ที่เราแบบว่าจะจริงใจกับตัวเองกับเป้าหมายความสำเร็จของเราอะ ที่จะให้ไปถึงเป้าหมายอะแต่จริงๆเลยเอาจริงเลย เราไม่จริงใจกับตัวเองกัน เรายังมัวที่จะแบบว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรายังรู้สึกว่า ฉันก็ยังมีหม้อข้าวหลายหม้ออยู่ยังมีสะพานให้เดินหลายหลายแยกหลายทาง แต่วันหนึ่งอะค่ะที่เราโดนต้อน จนมุม ที่เราแบบไม่เหลือทางไปอะ วันนั้นแหละ จะเป็นวันที่เราอะจะต้องลุกขึ้นมาค่ะเพื่อ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ไอ้วันที่เราโดนต้อนอะบางคนก็เจอสถานการณ์บิ๊กบิ๊กบางคนก็เจอสถานการณ์แตกต่างกันไป พอวันนั้นโดนเข้าอ่ะมันไม่มีเรี่ยวแรงจะทำไงล่ะคะพวกเรา นึกออกไหม พอมันไม่มีเรี่ยวแรงจะทำและไอ้ทีนี้แหละมันเป็นประเด็น มันหัวใจของเรามันสั่นละรัวมันกลัวมันหวาดกลัวมันกลัวทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความกลัวจึงครอบงำทำให้เราไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง จะออกมาไลฟ์ก็กลัวไอ้นุ่นก็กลัวนึกออกไหม วันนี้นะคะสิ่งที่ตุ๊กตาจะให้เคล็ดลับกับพวกเราเลยนะ เวลาที่โดนต้อน ตุ๊กตาไม่อยากให้พวกเราเจอคำนี้เลย ตุ๊กตาเป็นคนหนึ่งนะ ที่โดนต้อนแบบ สุดๆอะค่ะ คือไม่เหลืออะไรเหลือแต่ชีวิต กับดวงวิญญาณดวงหนึ่งแล้วอะ แล้ววันนั้นแหละที่โดนต้อนอะมันทำให้เราอะกลับมาเห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา เราไม่เคยคิดที่จะแบบว่าฉันจะต้องจากโลกนี้ไป ฉันไม่เคยคิดว่าจริงๆแอบคิดนะเคยคิด อดีตเคยคิดตอนที่ยังไม่จนมุมมากอะค่ะเคยคิดตอนเครียดตอนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่วันที่จนมุมแล้วมันรู้สึกแบบว่าไม่ได้เว้ย แม่งจะแบบ ไม่มีทางที่ฉันจะเป็นผู้หญิงที่ทุกคนกล่าวหาเว้ย ไม่มีทางฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้น จะทำให้ดู ว่าผู้หญิงคนนี้เกิดมาเพื่อผู้คนเว้ย เนี่ยหน้าอย่างเงี้ย เกิดมาเพื่อผู้คนโอเคใครอยากว่าว่าไปใครอยากวิจารณ์วิจารณ์ไปใครอยากตัดสินตัดสินไปใครอยากจะอะไรก็ว่าไป คดีความว่ากันไป ใครจะว่าฉันเป็นโจรเป็น ฉ้อโกงว่ากันไป แต่วันหนึ่งจะทำให้ดูจะสร้างให้ดู แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้น ดังนั้นแสดงว่า ทุกเรื่องราวในอนาคต มันเกิดขึ้นจากคำพูดเกิดขึ้นจากความคิดที่กลั่นกรองความรู้สึกพูดออกมา ว่าฉันเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน2 ปีที่แล้ว มานั่งอยู่ตรงนี้แสดงว่า สิ่งที่ตุ๊กตาเอามาพูดสิ่งที่ตุ๊กตานำมาบอกพวกเรา สิ่งที่ตุ๊กตาสอนในคอร์ส คือสิ่งที่ตุ๊กตาทำ จริง และความสำเร็จของตุ๊กตามันสดสดร้อนร้อนอะ สดสดร้อนๆสิ่งที่เรา เขาเรียกว่า สำเร็จอ่ะมันสดร้อนมันสดใหม่ตุ๊กตาเลยเอามาพูดเพื่อให้พวกเราทุกคนจับต้องได้ ไม่ไกลเกินเอื้อม ตุ๊กตาเด็กบ้านนอกหลังเขาเคยเย็บผ้ามา นั่งอยู่ตรงนี้ได้มาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจได้ พูดความจริงทุกอย่างแสดงว่าคุณทุกคนก็ทำได้เห็นไหม แล้ววันนี้การที่เราโดนต้อน มันเกิดจากการที่เรา มันเกิดจากการที่เราน่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ถ้าวันนี้เราต้องการพลิกขั้วสถานการณ์พวกเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่วันนี้ถ้าเราจะพลิกขั้ว ให้สิ่งที่เกิดความท้าทายมันหายไป เราจะต้องทำยังไงกับชีวิต หยุดพูด หยุดรู้สึก ว่าตัวเองเป็นเหยื่อ แล้วก็เลิกฟูมฟายค่ะ เลิกโทรหาใครเล่าเรื่อง ที่กำลังเผชิญให้ เพื่อนรู้ให้ใครก็ได้รู้เรื่องของเรา หยุด กับความรู้สึกตกเป็นเหยื่อค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำก่อน หยุด ฟูมฟาย หยุดรู้สึกว่าเราตกเป็นเหยื่อ เพราะ ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราตกเป็นเหยื่อตลอดเวลา เรานะคะสภาวะจิตใจคือตอนนี้เรากำลังโดนกระทำพอวันที่เราโดนกระทำ เราโดนทำอ่ะโดนคนมาตีหัวโดนคนมาทำร้ายโดนคนโขกสับ นึกสภาพดู มันย่ำแย่ขนาดไหน ดังนั้นเราต้องรู้สึกว่าเรา ต้องหยุดพฤติกรรมของเราคือ อย่าพูดเรื่องของเราให้คนอื่นฟังในกรณีที่ตกเป็นเหยื่อ ต้องหยุดฟูมฟายหยุดพูดถึงมันเลย วันนี้คุณต้องหยุด แล้วพิจารณาดูว่า ตอนนี้มีสิ่งใดที่ต้องแก้ไข ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราตกเป็นเหยื่อเราฟูมฟายเอากรณีหลายๆคนที่มาปรึกษาตุ๊กตาแล้วกันเยอะมากเอาแบบ รวมๆเลยนะคะส่วนมากแล้วโดนในเรื่องของโดนหลอกให้ไปขายของออนไลน์โดนหลอกให้ลงทุนนะโดนหลอกให้ทำนู่นทำนี่โดนหลอกว่าเขาเสนอนู่นเสนอนี่แล้วก็ลงทุนแล้วพอสุดท้ายวันหนึ่งนะ คุณก็โดน หมดหน้าตัก คุณก็โดนหมดหน้าตัก ตุ๊กตาอย่าบอกว่าแล้ววันที่เขาให้คุณถามตัวเอง แล้ววันที่เขา มาชวนคุณไปทำ วันที่เขามาชวนคุณไปทำ คุณไม่ถามกลับล่ะ ว่าทำไมจึงไป ว่าทำไมคุณจึงตัดสินใจไป อ๋อก็เขาบอกว่าถ้าลงทุนขายเนี่ยจะได้ไปเที่ยวได้ไปทริปนะได้ อบรมฟรีนะ ก็เห็นคนสำเร็จเขามีบ้านมีรถนะเขาได้เงินกลับมาเยอะเขาได้คืนกลับมาเขาได้กำไรแบบมากกว่าที่เอาเงินไปฝากแบงก์เขาบอกว่าทำสิ่งนี้นะแล้วจะได้เงินกลับมาเยอะแยะมากมายใจคุณก็ตึงหงิดตึงหงิดนะพอได้เงินเยอะมากกว่าฝากแบงก์แต่ใจมันก็อยากได้ไง ขายของออนไลน์นะคะก็ลงทุนไปโอเคไปทริป ไปทริปต่างๆนะคะก็ลงทุนกันไป เพื่อที่จะได้กลับมา ถามตัวเองใหม่ คนที่มาเล่าให้เราฟัง เขาไม่สามารถนะ อย่างมากเขาก็เล่าให้เราฟัง พูดให้เราฟัง ในฐานะของผู้ที่ เชื่อเหมือนกับคุณน่ะ เขาก็เชื่อคล้ายๆกับคุณน่ะ และเขาอ่ะ ก็หวังดีและปรารถนากับคุณอยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีเหมือนที่เขาน่ะไปเห็น เหมือนที่เขาไปสัมผัสมาเขาก็มาบอกคุณ คุณก็อยากจะมีชีวิตแบบนั้น สุดท้ายเราเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคน ควักเงินให้เขา เราเองไม่ใช่เหรอ ที่ คิดแล้วว่าเอาสักตั้ง เราเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนตัดสินใจจะสำเร็จ แต่พอไม่สำเร็จหรืออยู่ๆเกิดสถานการณ์พลิกขึ้นมา อยู่ๆแม่ทีมหายวับไปเลย อยู่ๆธุรกิจที่ทำตายแล้วดับดันเป็นธุรกิจที่ไม่ถูกต้อง ตายแล้วเกิดอยู่ๆก็สูญเงินเป็นล้านหลายแสนหลายล้าน วันนี้ เสียใจมากที่ทุกอย่างมันหายไป โดนว่าโดนครอบครัวว่าโดนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่วันนี้ตุ๊กตาอยากจะให้เราเนี่ยกลับมาถามตัวเองว่า แท้ที่จริง เราเองเนี่ยก็ได้กลิ่น ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เราเองก็รู้อยู่ว่ามัน ตังหงิดตังหงิด เราเองก็รู้สึกแบบนั้นว่ามันตังหงิดตังหงิดแต่เราก็เลือกที่จะไปจริงไม่จริง เราก็เลือกเอง เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่อะไรเงี้ย จริงไหมก็แค่กลับมาพิจารณา แทนที่จะรู้สึกว่า ไปป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าฉันถูกหลอกถูกต้มตุ๋นถูกนู่นถูกนี่ มันสง่างามมาก มันจะสง่างามมากกว่า ถ้าวันนี้นะ คุณนะคะ ไม่ไปเที่ยวโฆษณาบอกใคร ไปเที่ยวบอกชาวบ้านว่าโดนหลอก โดนอย่างโน้นอย่างนี้ แต่คุณเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ เอามาบอกว่าฉันกรณีฉันก็เคยผ่านต้องระมัดระวัง ต้องอะไร แต่อย่าเอาความล้มเหลวของตัวเองไปบอกคนอื่นนะ เพราะบางครั้งคนอื่นทำอาจจะสำเร็จก็ได้ อย่าเอาความล้มเหลว เอาสิ่งที่เราทำไม่ได้ไปบอกคนอื่นว่าเธออย่าไปทำสิ่งนี้นะ อย่าไปทำแบรนด์นี้นะ อย่าไปทำ เชื่อฉันไม่สำเร็จหรอก เพราะฉันทำมาแล้วไม่สำเร็จ อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรไปเสนอความคิดเห็นเวลาที่มีคนมาถามว่าฉันจะทำยี่ห้อเนี้ย ฉันจะทำกับคนคนนี้ดีไหมควรทำไหม อย่าไปเอาความคิดเห็นของตัวเอง เอาคำตอบของตัวเองไปตอบเพื่อนด้วย มันเป็นการแทรกแซงกรรมคนค่ะ มันเป็นการแทรกแซงค่ะ หน้าที่ของเราคือให้เขาไปเห็นเอง เห็นสิ่งที่เขาจะต้องไปทำโอเคไหม เราจะไม่แทรกแซงงานของจักรวาล ให้เขาไปเรียนรู้และเติบโตทางด้านจิตวิญญาณเขาเอง ทุกคนต้องเติบโต แม้กระทั่งโดน แม้กระทั่งตัวคุณด้วยค่ะ แม้กระทั่งตัวคุณ วันนี้คือการพัฒนาเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณว่าวันนี้คุณจะต้องเติบโตยังไง ในการที่วันนี้คุณเดินมาถึงเส้นนี้ เส้นทางนี้จุดนี้ จริงไหม เส้นทางนี้เราจะต้องไปต่อยังไง เราจะต้องไปต่อยังไง คือต้องมาถามตัวเองหนึ่งก็แค่ยอมรับว่าเราอยากได้อะเราอยากสำเร็จเหมือนคนนั้นน่ะตอนที่ดูแล้วมันใจมันสั่นมันอยากได้อะเอาวะเอาสักตั้งหนึ่ง ตุ๊กตาบอกเลยนะ ทุกสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีเหตุบังเอิญ คุณลองมองกลับไปค่ะว่าคุณได้อะไร มองกลับไปในสิ่งที่คุณเอาเงิน ไป คุณจะบอกว่าสูญเสียก็ได้ เอาเงินไปลงทุนแล้วสูญเสียก็ได้ คุณได้อะไรจากสถานการณ์นั้น ถ้าวันนี้คุณตอบได้ คุณได้เลื่อนขั้น ถ้าวันนี้คุณตอบได้นะคุณได้เลื่อนขั้น สภาวะจิตใจของคุณนะจะยกระดับ เพราะถ้าคุณตอบได้ คุณจะก้าวข้ามและหลุดพ้นกับการในเรื่องของการโทษคนอื่น แล้วความทุกข์เนี่ยจะไม่อยู่ในตัวเอง คุณจะก้าวข้ามในเรื่องของการตีโพยตีพาย แล้วก็ เอาความรับผิดชอบเอาสิ่งที่เราล้มเหลวแล้วเอาความรับผิดชอบที่ทำให้ ที่โทษคนอื่น ที่เราโทษคนอื่นว่าคนอื่นทำให้เราล้มเหลวอ่ะ ที่คนอื่นทำให้เราล้มเหลวอะค่ะ เราจะได้ไม่ไปกล่าวโทษคนอื่นแต่เรากลับมารับผิดชอบและเราเรียนรู้เลยว่าเราได้อะไร ทุกเหตุการณ์ตุ๊กตายืนยันตรงนี้เลยนะคะว่าทุกเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น บอกเลยไม่มีเรื่องบังเอิญไม่มีเหตุบังเอิญ คุณ กำลังได้เรียนรู้ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเหมือนตุ๊กตาค่ะ